เอต้องเธอไอเบียจะบาเชเพื่อไอ้น้องโฟกัสเคยนัว ตอนนี้นะครับก็กำลังให้ช่างตาลนะครับไปดูร้านพี่เมย์นะครับร้านซ่อมใกล้ๆว่ามีของเชียงกงไหมฮะ เนื่องจากว่าร้านพี่เมย์นะครับแกมีอะไรเชียงกงเยอะ และอีกอย่างนะครับเจ้าของรถท่านด่วนด้วยนะฮะอยากใช้งานวันนี้ ก็ต้องลองไปดูก่อนนะครับถ้ามีไงก็เอาทางนี้ไปก่อน ว่าไง
ได้แล้วครับ
โอ้
เงี้ยเก่า
โอ้ ทั้งหมดเลยได้นี่เนาะ
ครับ
และไอ้ตัวนั้นล่ะ ได้การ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 
นี่อันที่แต่ง
อันนี้ของเก่าเราเอา
เกี่ยวใจที่แต่ง
ไอ้นี้เอาตาลเอาใส่ในถุงเอาไปให้แกดูไปเหมือนเดิม ปึ๊บ เอา ไอ้นี้ ตาล อ่ะล้างหน่อยล้างหน่อยอ่ะล้างมาเรียงใหม่ อ่ะโอเค ได้แล้วนะครับ โอ้ของแท้เลยไปล้างเลย ดูดน้ำมันมา ดูดล้างแต่ชุดนี้พออันนั้นเช็ดๆเอาไม่เป็นไร ประหยัดน้ำมันช่วยกัน นี่แหละจุดสำคัญมันนะตาล นี่แหละ พี่ตุ้ยเคยใส่ของเขาไม่ถูกเด้อ
ใส่แล้วเป็นงี้เลย
แล้วเจอรถทำลูกยืดชักมาด้วยบิดทีเดียวเองปลื้ดเลยตอนนั้น หลายปีแล้ว รถของลูกตะบัดมาไล่ตอนนั้น ตัวนี้บ้าง มีสตาร์ทมือไหม
มีครับ
ทดสอบดูสิ ขาตั้งขึ้นเลย อีกนิดนึง พอ เดี๋ยว เดี๋ยว ตอนนี้นะครับทราบสาเหตุแล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับมันจะมี แหวนตัวนี้นะครับรองอยู่ด้านในด้วยนะครับ ก็แสดงว่าช่างที่เขา service มาก่อนหน้านี้นะครับ เขาไม่ได้ใส่แหวนตัวนี้มานะฮะ มันก็เกิดอาการคลอนนะครับ
แล้วตอนนี้ก็เริ่มหนักแล้วนะฮะ
กุ้ยลองทำดีๆสิลองสตาร์ทหน่อยกุ้ยสตาร์ท
เปิดกุญแจก่อน
สังเกตดูนะครับมันจะคลอนนะตาลเนาะมันวิ่งไม่เสมอนะฮะมันคลอนตาลยิงมา นี่นะฮะ
ปิดกุญแจด้วย
พอแต่ไม่มีแหวนตัวนี้นะครับตัวนี้มัน
โครน
คลอนนะครับใช้ได้ไม่นานมันก็จะ
เหมือนกันเลย
เป็นสภาพ
ส่งเข่ง
แบบไหนตัวไหนอยู่ไหน
น้ำมันหกน้ำมันหกน้ำมันหก
มันก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะฮะเนื่องจากว่าตัวนี้ล็อกไม่อยู่ ตัวนี้ล็อกไม่อยู่นะครับ มันจะต้องมีแหวนตัวนี้คอยดันเอามา มา นี่มันจะต้องมีแหวนตัวนี้ ตัวนี้นะครับ เข้าไปอยู่ในนี้อีกตัวหนึ่งนี่ มันก็เท่ากับว่ามันมาทับ ข้างในเนาะตาเนาะ แล้วตัวนี้มันก็จะมาทับอีกทีหนึ่ง ตามด้วยตัวนี้ แล้วก็แหวนแล้วก็น็อต มันถึงจะอยู่ ใส่ไปถูกต้อง ทีนี้พอจะไม่มีแหวนตัวนั้นตัวนี้มันก็จะคลอน
เดี๋ยวมันก็สึก
แล้วมันก็จะดัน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 ตัวนี้จน นี่รูดหมดแตกหมดหักหมด
ลื่นๆก็ได้
แป๊บเดียวแป๊บเดียวอันนี้นะเดี๋ยวอันนี้สูตรคือ อันนี้ไม่ถูกนะเข้าใจไหมอันนี้ไม่ถูกนะ ต้องคว่ำ ใส่หงายไม่ถูกนะ ตีมา ต้องคว่ำเด้อนี่เห็นไหมกินมันหงายออกใช่ไหม ตุ้ยเอามาอีก ประมาณนี้ อ้าวไป
ก็ยังมือบัง
นี่ปึ๊กเลยอ้าวยิงเลย อ้าวเดี๋ยว อ้าวตัน เลย นี่เมื่อกี้ยังคลอนใช่ไหม อ่ะหุยตาหน่อย เฮ้ย โอเค อีกนิดนึง
ไม่ใช่ไม่
ใส่เลยทีนี้ เมื่อกี้มันมีอาการโคลน นิดหนึ่งอันนี้ไม่มีละ ใส่เลยเด็กๆ
ตรงที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยบ้านกวดเราเลย อร่อยแซ่บ ตรงสระใหญ่
จะไม่คุย
เดี๋ยวพี่พรไปหาผัวใหม่นะอดเลยนะ
คนดับไหม ลองปล่อยมือ
ไม่อยู่ เอ้ยอยู่อ่ะ
พอแล้วกลัวร้อนๆมันเร่ง ตันดูน้ำมันเครื่องให้แกมีไหม ไปดูน้ำมันเครื่องแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยอย่าฮัดดูนะอย่า
จับให้หน่อยคุยจับให้หน่อย
ช่าง ช่าง
เพลงก่อน คุยลอง อ้าวให้มือลอง ตันเอาน็อตมาใส่ตรงนั้นให้หนุ่งนี่น็อตมีไหม ไปน็อตเกียร์ปล่อยตัวหนึ่ง
ดูแค่ตรงนี้ก็น่าจะกินขาดแล้วฝั่งเนี้ย
อะไร เอาไป บิดเลยคันนี้ให้บิดเลย ทำเป็นเล่นไปทำเป็นเล่นไป
ดูซ้ายดูขวาแต่ไม่ดูรถอันนี้ก็ขวาเลย
ไหนดูขวาก่อน เอาดับเครื่องเลยพอ คอยส่งงาน เป็นยังไงมั่งได้เลยใช่ไหม โอเค ยังไงมันก็สู้รถเองไม่ได้ลื่นๆเนี่ยนะถ้ารถเจ้าของไม่เคยลื่นสักที ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
สำหรับเจ้ามิโอเอ้ยเจ้าฟรีโน่คันนี้นะฮะ
ยามาฮ่า ยามาฮ่า
เดี๋ยวสักพักก็ค่อยไปบอกพี่เขาให้มาเอาเด้อ ฟีโน่ฟีโน่ฟีโน่ กุ้ยเอาลงไปจอดข้างล่างไป
กินส้มตำกันทุกคน
โอเคเดี๋ยวให้ไปซื้อส้มตำมากิน
ร้านที่เราเจอ